เออเออนั่นแหละอ่าต้องเคลียร์
เคลียร์ต้องเคลียร์ให้จบกันนะครับ
อ่าอ่าครับครับเคลียร์เคลียร์ให้จบแล้วกันจะว่าจะจะจะยังไงนะครับ
เดี๋ยวนี้เราเคลียร์เดี๋ยวการต้องเคลียร์ให้จบเพราะเนี่ยเนี่ยเรื่องของตม
อืม
แล้วก็ศูนย์ศูนย์นี้เอายังไงเรื่อง
อืม
เอาของเราก่อนนี่ ตอนนี้เอาของศูนย์เราก่อน ครับผมเดี๋ยวจะให้ในส่วนของ ของของ ของตม เรื่องของการควบคุมการควบคุม จะเก็บครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับในเรื่องของมาตรการควบคุมจุดผ่านแดนถาวรนะครับแล้วจุดผ่านแดนผ่อนปรนนะครับที่ในส่วนของรัฐบาลนะครับได้ออกมานะครับก็ วันนี้นะครับเราก็ต้องเคลียร์แล้วก็เดี๋ยวการดำเนินการเรื่องดำเนินการนะครับเพื่อที่ให้ให้กลับไปนะครับกลับไปที่กัมพูชา
ทำงานเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาเขากลับเข้ามาฝั่งไทยแล้วเนี่ยเขาจะตีออกไปอีกได้ไหมเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจ ทำเป็น เพราะตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังสับสนกันว่า คนที่คนที่ไปอยู่
ไปไปเที่ยวไปสิบเที่ยว ไอ้ไอ้นั่นมันผู้ร้ายสู้โจมตีเยอะคนนี้เนาะ แต่ว่ามาแต่นี้ก็ขู่เรื่องของเรื่องราวกันจัง เกิดแล้วหนักเป็นเบามาไอ้เรื่องเชื่อต้นบุคคลนะ ไอ้การตัดพระเคราะห์ตำราเดิมของหลวงปู่เงินวัฒนาบางคารสมัยก่อนเนี่ยท่านเขาเรียกทำกันเดี๋ยวนี้มันเหลือแต่บางคารแล้ว อ่าเวลาคนไม่กล้าทำลายธนากลัวเขาจะทำลายเงี้ย มามึงไม่ทำนาใครจะเลี้ยงลูกมึงกูจะตัดก็ก็แค่ตัดพระเคราะห์ไอ้เหลาไม้เขาเรียกอาคมเขาไม่ใช่ลองของโชว์โชว์มีดอะไรลองเมียคม อ่ามามามา อ่าคนนี้ต้อง อ่ะ อ๋อไม่ได้แล้ว สี่พันเส้นจะหมดอยู่แล้วอ่ะ ฮะ
อ่ายัง ความปลอดภัยยังเหลือน้อยนะครับ ก็ ก็เลยมาให้เป็นที่กำลังใจนะครับ
ธรรมดาต้องรับเฉพาะตรงหน้านะโยมนะ
ใครอ่ะ
ต่อต่อแถว
พักก่อนนะพักก่อน
เขาเขาต้องเปิดเปิดเพื่อตีตาม เอามา องค์ประกอบเลย